นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รายวิชาคอมพิวเตอร์ 3D Animation เรื่อง 3D Animation Creativity and Innovation to Thrive มี 7 ขั้นตอนการดำเนินการสร้างนวัตกรรมดังนี้ค่ะ
1. ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม ปัจจุบัน การผลิตสื่อดิจิทัลในรูปแบบ 3D Animation เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การศึกษาต่อในศาสตร์หลากหลายแขนง อาทิ การศึกษาด้าน Medical Animation ในวงการแพทย์ ด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม การออกแบบตกแต่งภายใน การออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งนับเป็นการดีหากนักเรียนได้เรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงาน 3D Animation ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา การจัดนวัตกรรมการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ 3D Animation ให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา จึงเป็นการสร้างรากฐานการเรียนรู้ด้าน 3D Animation ให้กับนักเรียน เพื่อให้พัฒนาการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สามารถนำความรู้ไปต่อยอดการศึกษาได้ในอนาคต
2. จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 3D Animation อย่างสนุกสนาน เข้าใจง่าย ฝึกทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนมีความเชี่ยวชาญ และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เป้าหมายของการดำเนินงาน นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สามารถสร้างสรรค์ผลงาน 3D Animation ได้ 3. กระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อให้การเรียนการสอนเหมาะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ที่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก และให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ง่าย จึงออกแบบการเรียนการสอนออกเป็น 3 ระดับดังนี้ค่ะ 1. ระดับพื้นฐาน การสร้างโมเดล 3 มิติ ผ่านการออกแบบคาแรคเตอร์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ 2. ระดับการออกแบบการเคลื่อนไหวของโมเดลต่างๆที่สร้างขึ้น 3. ระดับการสร้างสรรค์ผลงานเป็นภาพยนตร์ 3D Animation การวางพล็อตเรื่อง การเขียนสตอรี่บอร์ด การจัดองค์ประกอบของภาพ กำหนดมุมกล้อง แสง สี เสียง เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน นวัตกรรมของเราจะแบ่งออกเป็น 8 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1. ประชาสัมพันธ์การเรียน 2. เปิดรับสมัครนักเรียนในกิจกรรมชมรม 3. นักเรียนสมัครตามความสนใจ 4. จัดกิจกรรมการเรียน 5. ทบทวนความรู้ 6. ฝึกให้นักเรียนนำความรู้ไปใช้และสร้างเป็นผลงานใหม่ เช่น สื่อการเรียนในวิชาต่างๆ 7. ฝึกให้นักเรียนเสนอความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานคอมพิวเตอร์ 3D Animation 8. คุณครูผู้สอนจะชี้แนะแนวทางการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ 4. ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สนุกสนาน เข้าใจได้ง่าย เกิดทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และได้ออกแบบผลงานของตนเอง ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงาน 3D Animation ได้อย่างมืออาชีพ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลงาน 3D Animation ของนักเรียน สามารถนำไปเผยแพร่เป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชน 5. ปัจจัยความสำเร็จ ส่วนสำคัญที่เป็นปัจจัยในความสำเร็จคือผู้บริหารและผู้ปกครองที่เล็งเห็นความสำคัญ สนับสนุนให้มีการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ 3D Animation และที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนที่เห็นประโยชน์จากการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ 3D Animation ค่ะ 6. บทเรียนที่ได้รับ คอมพิวเตอร์ 3D Animation ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน การทำแอนิเมชันไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องของผู้ใหญ่แต่ง่ายสำหรับเด็ก และ 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ผลงาน 3D Animation ของนักเรียนโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ได้รับการเผยแพร่ในสื่อโทรทัศน์ และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และนี่คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนที่สร้างสรรค์จากนวัตกรรมคอมพิวเตอร์ 3D Animation Creativity and Innovation to Thrive ขอบคุณค่ะ